ได้ เดี๋ยวค่อยไปจับซอย วันนี้ กำลัง ถอยเข้าเก็บระดับนะครับ มันติดลมหน่อยวันนี้ได้ มือหนึ่งมานะครับ นักเรียนไปโรงเรียนนะครับผู้ใหญ่บ้านไปโรงเรียน วันนี้ผู้ช่วยพูดนะครับ มือหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเก็บระดับประมาณ5 เซน 12 เซนครับ วันนี้ว่าจะให้ เสร็จนะครับ ถอยเลยถอยเลย ถอยเลยถอยเลย อ้ออ้อ สวยสวย วันนี้มือหนึ่งนะครับ อีกคนหนึ่งติดบุญกสิ กินอยู่พอ บุญเสร็จก็ป่วยพอดี ลูกน้อง มือหนึ่งเหมือนกันแต่นี่ผู้ช่วยโพดนี่ มือโปรครับเพราะว่า เป็นโฟร์แมนครับ จะ จับระดับสองกล้องเรียบร้อย ถอยถอยถอย วันนี้ว่าจะให้เสร็จครับเหลือประมาณ10 เซน12 เซน ถอยเพียถอยเพีย โอ้ อ้อ ดำเลยดำเลย อยู่นี่ประมาณ10 12 เซน10 เซนได้ใหญ่ๆไปซื้อๆกับพ่อแล้ว อ่างนามศรีรุ่งเรืองนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ถมดินโซนขอนแก่นนะครับ ถ้ามีงานสนใจติดต่อได้นะครับ ไป10 เส้นเด้ออย่าเท่หลาย10 เส้น12 เส้น วันนี้ช่วยโอดเป็นคน ทำระดับนะครับโฟร์แมน มือหนึ่งไม่มาผู้ช่วยลงแรงเองครับวันนี้ 10% ข้างบนสูงหมดแล้วนะครับ เมื่อวานรถไถยางรั่ว วันนี้คันเล็กก็ยางรั่วล้อหลังอีกเมื่อวานนี้57รั่วล้อหน้าโอ้ยว่าจะ เร่งงานก็เลย จะได้ไปซื้อยาง มาให้ช่างอีกหรือปะได้ไหมเมื่อวานปะไม่ได้ได้เปลี่ยนยางครับ ถอยอย่างเดียว เสียบเขาเนี่ยถอยบ่น่ะ รถปูนะครับเนี่ยรถ ขับเองวันนี้ให้น้องมาขับเพราะว่าเป็นบอลโรงเรียนนะครับ ถ้าไม่ติดภารกิจแกบอกว่าขับเอง ถอยยาวเลยถอยเลยถอยเลย ยาวยาวถอยไปเลย แมนมาก็จบงานครับวันนี้ พ่อ ว่าสูงปานไหนได้ทั้งนั้น เดี๋ยว อยากไปกินข้าวแล้ว ข้าวแล้วยังไม่กิน ข้าวเช้าแล้วครับ
ขอนี่แม่เอายุ่งมาเนี่ยไปไล่ลงละ
ตอนนี้กำลัง
การล้างได้เนี่ยมาโยกได้
เอายางขึ้นนะครับ
โอ้ยมันเงินมัน บ่ลาบ่ค่อยดอกเอาเจ้าว่าไปยอม
ขึ้นได้บ่ ได้อยู่ดอกมา
ทำทางมันต้องดักเลยฮะคุณค่าเบียร์
เอา <laughs> เอาขึ้นซ้อยกัน thank you thank you
ปิดไฟพ่อพ่อปิดไฟ
เอาปิดตัวเนาะ
ปิดพ่อ
เอาดินเอาก้อนอย่างมันสำคัญเนี่ย
ดินนั้นแถวนี้ดินนั้น120 นะครับ
เนี่ย เอาว่าอะไรได้นี่ ขางับพวกเขาได้นี่ มีอันที่ต้องขาดเลย เนี่ย
เอาไปไม่โชค
เอา
ไอ้ตีเล็ก
ว้ายมันขาดกูตัวอีพอน่ะ โอ้นั่นนั่นนั่นเห็นบ่
โอ้ งานเข่าเร็วนี่
นั่นน่ะ
แม่นบ่หรอ
แอน
เข่าได้อยู่เอา
งานลงเลยงานลงเลย
thank you หลายๆ
งานลงงานลงครับนั่นล่ะโอ้ขึ้นอย่างเนี้ย มาเปลี่ยนตัว ข้างหลังงานตัว
เอามันขั้นนี้มันเอาออกดูได้เข่าได้
ผมเปิดชั่วมืออยู่
โอ้ยอีก4ขั้นนึงเปิดบ่ออก
ทุกมือเขาเป็นให้เราลิฟไปแล้วครับทุกมือ
นะ เฮ็ดยังไง ครับงานเข้าอีกครับ กำลังปะเสร็จแล้วกำลัง เอา ยางหลังมาใส่นะครับเมื่อวานนี้รุ่น57วันนี้เป็น50ล้อหลังโอ้งานเข้า ว่าจะเร่งงานหน่อย เอาใส่เลยโก้ ได้บ่
ก็พูดเราก็ตก
โอ้ไปยังไหน เฮ้ยยุ่งขึ้นอายุเดี๋ยว ได้บ่
มันหูก็ตรงบ่เฮียวะ
ตรงใส่กิ้งด้วย กิ้ง ได้ เดี๋ยวค่อยไปจับซอย ไม่ต้องใช้ แม่แรงครับ ใช้แมคโครเลย แมคโครพอดียางรั่วอยู่ที่บ่อตื่นเช้ามา รั่วหมดโอ้ยงานเข้า เพิ่งเอายางมาครับ จนจะเที่ยงแล้ว เอาเดี๋ยวที่ไปจับซอย ได้บ่ผู้เดียว
หนักที่ได้เฮียบ่เคยไปยางเสียนอ
ว้ายมีเฮ็ดง่ายกระดอ ครับสวัสดีครับ วันนี้ว่าจะให้เสร็จนะครับ ทั้ง ช่วยโอด ทั้งสุโก้นะครับ เป็นโก้แล้วก็ ไทยครับ ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ ว่าจะให้เสร็จวันนี้นะครับ ทั้งนี้สิพ่อเราเดี๋ยวมันบ่อยหมด เข้าไปอีกบ่ ฮะ
ลองเบิ่งเรา หลาย
สิได้ซ่องมึงอีกบ่
เราข้างนี้เลยครับ
ทางในมันฮอดคิ้วนั่นกับพ่อดิ อันนี้ก็ที่เขาไปนี่ กะสิไปอันนี้ กะสิเมดตัว โอ้ได้ดินโพ่นมาใส่เถอะวะ สร้างบ้าน ไปได้ปลูกผักมันยังสิดีเลย เหลือ ข้างหน้าอยู่ประมาณ30 รถไหมว่าจะให้เสร็จ ต้อง ตั้งเตรียมพร้อมนะครับ โอ้ เฮ้ยเพ่ เพ่ ปานี้เที่สองเทียได้บ่ทั้งนั้นบูเขามาบางคนเกือบหลุดกว่าน่ะ ไอ้เทสองเทียไหม มันจังบ่หนัก ไปเก็บงานครับ โอ้ ในทางนี้ ทางนี้ก็ดี สูงได้บ่ ก็ดี เนี่ย ได้ยังสั่นในยังให้มันเทสองจอดไหมยังบ่บืนรถ โอ้ สระข้างหน้าก็จะถมนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ดูดน้ำ โอ้ดิน ปลูกผักดีพอแล้วนี่ โอ้ดินโพนนะครับเนี่ย โอ้สิได้บอก เอาดินโพนเก็บไว้เนี่ย ดินโพนไปปลูกของ สระข้างหน้าเนี่ยก็จะได้ถมนะครับเนี่ย แต่ตอนนี้ ยังไม่ได้ดูดน้ำถมฝั่งนี้ก่อน รถไถ2 คันวันนี้ เสียนิดงามทรัพย์มาดูแลคุมงานช่วยนะครับ โอ้ งานนี่ แล้ว มาเลยมาเลย ไป ตอนนี้กำลังเก็บงานนะครับกำลังเสร็จนะครับ เต้วาวเต้กำลังไปแล้ว น้องโชค น้องโชคก็กำลัง เข้าไปเทนะครับ เอาถอยถอยถอย ยาวเลยยาวเลย สายจวดพอแล้วพอแล้ว ตีเล็กสายจวดครับ เปิดกระจกหน่อย เอาไปลงขุนข่วงนะเที่ยวเดียวนะ เพื่อนเขาจะไปเธอจะเข้าไปไหมเขาไปก็สั่งเข้าไปหมดทุกคัน บ้านขุนข่วงสะอาดนู่นไหมงานหมู่บ้านจัดสรรน่ะ อยู่นี่เสร็จแล้วเดี๋ยวพ่อจะเก็บงานโอเค ไป เพราะว่ามันตอนนี้ 10 โมง ก็เลยให้ไปในเมืองพ่วงสักเที่ยวนะครับ แต่ถ้าแกไม่ได้เข้าไปพอดีขึ้นดำไปแล้ว เพราะว่า ติดถ่าย YouTube อยู่เนี่ย โอ้ ตอนนี้ก็เสร็จไปแล้วประมาณ8 ไร่นะครับ ตอนนี้กำลังเก็บงาน ช่วยโอดนะครับสายแข็งครับ เอาเราบ่ ใส่ได้หมดบ่ ได้หมดเตะ ผ่านเอาโก้ โอเคมันบ่ นายช่างจากบริษัท งามทรัพย์ไปเนี่ย <laughs> ช่างใหญ่น้องชายนะครับมาช่วย โก้ไปยังไง เนี่ยเอา เหลือในน้ำยังไม่ได้ถมนะครับยังไม่สูบน้ำออก ถ้าสูบน้ำออกถึงจะถมเนี่ยโอ้ ลูกใหญ่นะครับลึกประมาณ8 เมตรนะ อันนี้ผู้ช่วยโอดกำลังเก็บงานครับ เก็บรายละเอียด น้องเขาก็มาช่วยเดี๋ยวจะไปรับลูกที่ สาธิตนะมข.รุ่น50โคโบต้า LU 57กับ50แรง โอ้ thank you thank you พอดี บริษัทงามทรัพย์เนี่ยผู้บริหารจะไป รับลูกแล้วอยู่ในมข.นะครับสาธิต โอ้เลี้ยงไหนแปลงไหนโอเคบ่
เออเนี่ย
โอเคบ่
โอเคครับ
สูงกว่าจากเส้นฮะ
10 เส้น 8 เส้น
เออ
เกิน
เอาสบาย ตรวจงานผ่าน
ทำกันดีเกินพอดี
ครับ
เพื่อใช้จะปั๊มนี่เนี่ย
รถไถ ท่านจอดปั๊มรถข่อยดีกลับจังไหนวะเมื่อเดียวเขาบ่เฮือโก ท่านเขาบ่เจ้ากลับพร้อมข่อยข่อยดีแล่นเข้าไป ดังนั้นเดี๋ยวข่อยถ่าย YouTube เขา เมื่อเจ้าเอาเขาปั๊มกับเขาปั๊ม เขาปั๊มเฝ้ากวางไว้น้ำแน่ล่ะ อย่าเฝ้าเมียบ้านเลี้ยวหลายมัน วันนี้ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เพราะว่าได้มือหนึ่งรถไถ ผู้ช่วยโอด มาลงมือเองนะครับ วันนี้ หนุ่ม น้อยไปโรงเรียนนะครับลูกพ่อผู้ใหญ่ น้องภูนะครับลูกพ่อผู้ใหญ่ ไทยก็ไปโรงเรียนวันนี้ก็ได้ มือโปร มาเก็บงาน จับระดับก็เกินอยู่5 เซนถึง 10 เซนน้องบอก น้อง งามทรัพย์ก็กำลังไปรับลูกอยู่ที่มข.โอ้ว้าวให้กลับ ไปอาลาดเลยเว้ย ตอนนี้กำลังเก็บตั้ง กล้องสตาร์ทเก็บงานเรียบร้อย ใครสนใจขุดบ่อทำโคกหนองนาถมดิน โซนขอนแก่นติดต่อเราได้นะครับงานบริการ มาตรฐานเป็นกันเองนะครับราคาไม่แพงคุยกันได้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามหน่อยนะครับขอบคุณมากๆครับ แฟนชาว YouTube ทั่วประเทศนะครับ ต่อไปก็จะถม ในน้ำนะครับ มีแต่เหลือแต่ในน้ำ ที่นี่ก็มีน้ำแต่ สูบออก อันนี้ก็ใกล้ ส่งงาน วันนี้ครับ ต่อไปก็จะถมอยู่ ในน้ำแล้วครับ ลึกประมาณ3 เมตรครับ3 เมตร กว่าๆก็มี 3 เมตรก็มี ก็จะทำบ้านจัดสรร เสียใหญ่นะครับ ใจสปอร์ตก็ ดูแล นะครับ ก็ขอบคุณมากๆครับลูกค้า ใจดี นะครับ ก็ให้ความไว้วางใจ ให้เรามาถมดินทำหมู่บ้าน สระข้างหน้าลึกประมาณ 7-8 เมตร ตอนนี้ก็เก็บรายละเอียด ส่งงานครับ นายช่างก็มาดูให้เรียบร้อยแล้ว เราก็มี กล้องส่องเก็บรายละเอียด ทั้งหมด คือสูงกว่าแบบ ได้มาตรฐานครับ กันยุบไว้ให้ด้วยนะครับ กว่าจะเสร็จโอ้ทุลักทุเลครับ ครับก็ ครับ ไอ้ เดี๋ยวก่อนจะไป ฮับโก้เมารถไถกันบ่ แล้วตัว
แล้ว
แล้ว
รถนี่จะไว้ใส่บัน
เดี๋ยวไอ้ ค่อยขี่รถคันนั้นไปฮับมันนั่นแหล้วเมารถไถนี่ไหม